สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวเที่ยงประจำวันอังคารที่ 8 มิถุนายน 2564 วันนี้อยู่กับดิฉันชนิดาภาแก้วบุญเรืองค่ะ พาไปดูทางด้านทหารค่ะ ได้จัดชุดจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ จัดสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ กองพันทหารช่างที่ 202 ได้จัดชุดจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เราทำความดีด้วยหัวใจ จัดชุดสิ่งของอุปโภคบริโภคนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยการลงพื้นที่ไปแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่ม มอบหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ให้กับประชาชน ในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะ กองพันทหารช่างที่ 202 ได้จัดขึ้น เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงห่วงใยและคำนึงถึงความเป็นอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปัน ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน และให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวทางพระราชดำริต่างๆ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน พัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ